เป็นเทคนิคที่สามารถพิมพ์ได้บนวัสดุอย่างหลากหลายประเภท เช่น กระดาษ ไม้ โลหะ ผ้า หรือพลาสติก และยังสามารถพิมพ์ได้อีกหลากหลายรูปทรง อาทิ แบน กลม โค้ง และเป็นเทคนิคที่ใช้ต้นทุนน้อย แต่สามารถผลิตผลงานได้จำนวนมาก จึงนิยมนำมาทำงานในเชิงพาณิชย์ศิลป์ หรือ Commercial Art ของนักออกแบบ ในผลงานศิลปกรรมก็ยังมีศิลปินที่มีชื่อเสียงในระดับโลกที่นำเอาเทคนิคกระบวนการภาพพิมพ์ซิลสกรีนนี้มาสร้างสรรค์ผลงาน เช่น ผลงานของแอนดี้ วอร์ฮอล อันเป็นศิลปินในลัทธิป๊อปอาร์ต วิกเตอร์ วาสลี เป็นผลงานศิลปะในแนวออปอาร์ต รอย ลิตเทิลสไตน์ และยังมีศิลปินภาพพิมพ์อีกหลากหลายคน ซึ่งนักศึกษาสามารถสืบค้นได้เพิ่มเติม โดยใช้คีย์เวิร์ดดังต่อไปนี้ คำว่า silkscreen เกิดขึ้นในประเทศจีนเมื่อ 5,000 ปีก่อน เมื่อเริ่มแรกการสร้างแม่พิมพ์ ซิลสกรีนเป็นการใช้เส้นผมของมนุษย์ เพื่อเป็นโครงสร้างยึดแบบลาย เพื่อให้มีความแข็งแรงทนทาน แต่เนื่องจากมีข้อจำกัดยุ่งยากในการใช้งาน จึงเปลี่ยนมาเป็นเส้นใยไหมแทน ทำให้มีความคงทนและสม่ำเสมอมากกว่า จึงเกิดคำว่าซิลสกรีนขึ้นในปัจจุบัน รายละเอียดสามารถสืบค้นได้จากลิงก์ต่างๆต่อไปนี้